ก๊อตจิรายุถึงกับน้ำลายไหลเมื่อเจอช็อตเด็ดโบเบญจวรรณขึ้นแท่นสามีแห่งชาติคนใหม่เรียบร้อยแล้วสำหรับก๊อตจิรายุ หลังสวมบทบาทอำพลจากละครเรื่องกระเช้าสีดาได้น่ารักโดนใจสาวๆทั่วประเทศ จนใครหลายๆคนมโนว่าเป็นผัวทิพย์ของตัวเอง ล่าสุดทำเอาแฟนๆอิจฉาในความรักของก๊อตโบหนักมาก เมื่อก๊อตได้ลงคลิปใน ไอ จี Story ของตัวเอง ตอนที่กำลังวิดีโอคอลหาโบ เพื่อพูดคุยกันให้หายคิดถึงกันเบาๆ แต่มีจังหวะหนึ่งที่แฟนสาวโชว์กล้ามหน้าท้องให้ก๊อตดู มันแน่นมากพร้อมกับตบโชว์สองสามที งานนี้ก๊อตก็ไม่รอช้าขอรับบทนางน้ำลายไหลทันที หยิบน้ำขึ้นมาดูดแล้วปล่อยให้น้ำไหลออกจากปาก โบเห็นถึงกับขำกันเลยทีเดียว ส่วนก๊อตก็หัวเราะไม่แพ้กัน ไม่รู้ว่าอันนี้ขำแก้เขิน หรือขำไม่คิดว่าตัวเองจะกล้าทำกันแน่นะเนี่ย ขอขอบคุณภาพ ไอ จี Godfather หนึ่งหกสามสอง โบ underscore เบญจวรรณ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ดาราเดลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ